ครับดูวงดุริยางค์
สะอาด ยาเสพติด
ดุริยางค์ครับผม ดุริยางค์อีกชุดหนึ่ง
จะพินาศคนไทยทั้งชาติต้องร่วมมือกัน
บ้านตำบลหนองปล้องครับผม ตำบลหนองปล้อง
เปิดร้านส่งไปใครจะบอก
อ้าวผอสวัสดีครับผอสวัสดีครับ
ป้ายนะคะเด็กหญิงปุญญวีเด็กหญิงธิดานะคะนายอายุเทพสตาผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลชำนิ
ต่อด้วยขบวนนักกีฬาครับน้องๆนักกีฬาของชำนิ ปีนี้จัดหนักจัดเต็ม
น้องปล้องครับน้องปล้อง น้องปล้อง ว้าวเลยนี่คลิปนี้เป็นว้าว <laughs> คลิปนี้ว้าวเลยครับผม
ผมเข้าไม่ทัน ครับ นี่ครับคือตำบลชำนิทางไกล
ว้าวโบราณครับพี่น้อง
เยอะสาวสวยจาก ตำบลโคกสนวน
ครับตำบลโคกสนวนครับนำโดยท่าน กำนันสำรวยกล้วยจอกท่านนายกมีชัยวรครบครับคำขวัญครับเทวสถานคู่บ้านจากสารงานศิลป์ท้องถิ่นเกษตรอินทรีย์บ้านมีวัฒนธรรม
แล้วเดี๋ยวลุงไปเอาให้ไหม
สาวสวยสามท่าน
น้องปล้องรู้สึกว่าเป็นกระบวนสุดท้ายนะ เป็นกระบวนสุดท้ายครับพี่น้อง
โรงเรียนบ้านโคกสนวน ผู้ถือป้ายตำบลนายวัชระนางสาวสุพรรณีผู้ถือป้ายฐานเครื่องเงินฐานทองนายภาคภูมินางสาวนันทิดา
เป็นกระบวนสุดท้ายจากตำบลหนองปล้องครับผม กระบวนสุดท้าย
ผู้ถือป้ายคำขวัญวิสัยทัศน์ประจำตำบลโคกสนวนนางสาววิไลพรเด็กหญิงปริยพรและเด็กชายสายพิน ธงสีประจำตำบลสีชมพูฟ้า เราเน้นความเรียบง่ายประหยัดแต่สวยงามเรียบร้อยอลังการไปด้วยขบวนผู้
บ้านดอนหวาย
เข้าร่วมกิจกรรม
ปีนี้
เทวสถานคู่บ้านจักสานงานศิลป์ท้องถิ่นเกษตรอินทรีย์มากมีวัฒนธรรม ตามมาด้วยป้ายรณรงค์ 16 มิถุนาวันต่อต้านยาเสพติดโลกห้ามสูบบุหรี่นะบอก
น้องปล้องน้องปล้อง
เมื่อกี้นะครับคุณครูกุ้งบอกว่าปีนี้เน้นนะครับผู้เข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งเป็นนโยบายของท่านโชคชัยสวัสดิ์ครับท่านบอกว่ารถขบวนต่างๆที่เราเคยจัดนะครับปีนี้นะครับขอให้เป็นยึดนะครับในส่วนของน้องๆนักกีฬาแล้วก็ทุกตำบลนะครับให้ยึดนะครับในส่วนของการมีส่วนร่วม ดังนั้นจะเห็นได้ว่านะครับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นบ้านพักโรงเรียนนะครับก็จะมีส่วนร่วมในขบวนพาเหรดนะครับในครั้งนี้แต่
ครับผมท้ายคลิปนี้ก็
ในส่วนของไอเดียหรือว่าความคิดอย่างที่ท่านผ่านสายตาอยู่นี่โอ้
ขบวนสุดท้ายครับพี่น้องครับผม ขบวนสุดท้าย อาจารย์เดี๋ยวขออนุญาตพักตรงนี้จะนิดครับผมอนุญาตพักครับ เดี๋ยวขออนุญาตพักตรงนี้อาจารย์เทิบมานี่หน่อยดู เทิบมากลางเลยครับ
ส้มโอนี่มันแก่หรือยังครับมันยังอ่อน
ครับผมครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สามภาพครับผม ครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณมากครับผม
จักสานบอกได้เลยไม่น้อยไปกว่าข้าวเพราะว่าเรา
พวกพี่เขาพี่ดอก
มีเฉพาะขาทีนะขา
ครับผมพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมทางช่องทองศรี YouTube ครับผมขบวนสุดท้ายแล้วครับผมครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ